สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแร่เตือนกับน้องพิพัฒน์ครับผมวันนี้ Hnum thongdang พามาดูสวนยางตอนใบเพลาด แล้วก็บางส่วนใบก็แก่แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูต้นยางกันนี่เราจะมาดูต้นยางกันเห็นไหม ต้นยางตอนนี้ก็เป็นหน้ากรีดที่สอง ตอนใบกำลังเพลาดตอนนี้ก็ยังกรีดอยู่ครับผม ยางส่วนนี้ก็จะเป็นยาง600ธรรมดาครับผม นี่ ใบบางส่วนก็เพลาดบางส่วนก็ยังเป็นดอกอยู่บ้าง นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับผม แล้วก็จะแผนไปดูบริเวณด้านล่าง จะเป็นใบแก่เริ่มจะร่มแล้วครับผม Hnum thongdang จะพาไม้ดู หน้ายางที่หลังจากที่ บอกลูกน้องให้เปลี่ยนองศามีดจากคลองกว้าง ให้มาอยู่ที่คลองที่แคบลง 70 75 เห็นไหม ยางก็ไม่ทะลักออกข้างต้นอีกแล้วครับผม แต่พี่น้องสังเกตไหม สังเกต ยางที่ดำๆยางที่ทะลัก ออกจากหน้ายาง ภาษาใต้เรียกว่ายางห้าแต่ยางหากตรงนี้ เกิดจาก คนกรีดไม่เข้าใจ คนกรีดไม่เข้าใจใช้มีดที่คลองกว้าง เมื่อมีดที่คลองกว้างหน้ามันจะเทออกนอกเมื่อหน้าเทออกนอกยางจะไหลทะลัก ออกข้างต้นยางทำให้ต้นยางเราไม่สวยนั่นเองครับผม นี่คือต้นแรก เดี๋ยวมาดูต้นที่สอง ต้นที่สองก็ดีขึ้นเห็นไหม ยางจะไม่ เขาเรียกว่าไม่แข็งหน้ายางไม่แข็งออกมาด้านนอกแล้ว มาดูต้นที่สาม ต้นที่สามก็โอเคต้นนี้ยังเหมือนเดิมสวยโยมาดูต้นที่หนักกว่านั้น นี่ต้นนี้หนักมากกว่านั้น เห็นไหม นี่แหละครับผมถ้าว่าเปลี่ยนองศามีดใช้องศามีดที่เหมาะสม หน้ายางก็จะไม่เทไม่หากไม่อาบต้น เห็นไหมยางที่อาบต้นใหม่ไม่มีแล้วครับผมตอนนี้ นี่แหละครับผมถ้าเราเข้าใจในเรื่องมีดกรีดยางเข้าใจในเรื่องต้นยางมันก็เป็นเรื่องง่ายที่ว่าเราจะเอาไปปรับเปลี่ยน วิธีใช้เราจะเอาไปทดลองใช้ดูว่า ทำอย่างนี้ที่ Hnum thongdang เนี่ยมันดีไหมทำอย่างนี้ที่เขาว่ามันดีไหมถึงซะดีเราก็จะสามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกต่อกับทุกๆคนได้ครับผมเห็นไหม ส่วนข้างบนที่กรีดมา มันก็ยังมีการถูกตุ่มตาอยู่บ้างแม้นว่าคนกรีดจากฝีมือดี แต่ถ้าว่ามีตุ่มตาเห็นไหมนี่มีตุ่ม กรีดเยอะๆคนที่กรีดเยอะๆกรีดหลายๆต้นกรีดหลายๆไร่ มันจะหลบตุ่มตาได้ยากเพราะว่าความเมื่อยล้าของแต่ละคนเพราะว่ามาถึงถูกต้นนี้ถึงบางทีกรีดเข้าแก่นบ้างอย่างนี้ ก็ ถือว่าอนุโลมกันครับผมแต่ถ้าว่ากรีดยางไม่เยอะแต่ยังกรีดเข้าแก่น นั่นแหละครับผมสิ่งที่ว่าต้อง คิดตรึกตรองกันว่าเราควรปรับปรุงอย่างไร แต่นี่แหละครับผมหลังจากที่ Hnum thongdang ได้บอกลูกน้อง ลูกจ้างที่กรีดยางว่า มีดกรีดยางที่ใช้อยู่โครงกว้างเกินไปทำให้ยางมันทะลักออกข้างต้น แล้วทีนี้เขาได้เปลี่ยนเป็นโครงที่แคบขึ้นก็อยู่ประมาณ 70-75 องศาหน้ายางก็สวยเลยครับผมหน้ายางก็สวยยางที่ทะลักออกมาใหม่ก็ไม่มีแล้วนี่แหละครับผมอย่าลืมเอาไปปรับเปลี่ยนวิธีการใช้กันครับผมถ้าต้นยางยืนต้นตรง พี่น้องใช้โครงที่ กว้างได้แต่ถ้าว่าต้นยางที่มีตุ่มตาเห็นไหมนี่ขนาดเปลือกเล็กนะยางเปลือกเล็กยังมีตุ่มตาแอบซ่อนอยู่เลย นี่แหละครับผม ที่นมน้องเองว่า 70-75 คือแน่นอนที่สุด เดี๋ยวจะพามาดูก่อนปิดคลิปนี้ มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่มาดูอีกต้นหนึ่งก็โอเค ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ก็สวยดีเรียบร้อย การกรีดการอะไรวันนี้โอเค หน้ายางไม่ทะลักออกข้างแล้ว นี่เห็นไหม นี่คือเหตุผล ที่ Hnum thongdang บอกว่าเมื่อถ้าว่าต้นยางมันสกปรกมันทะลักออกข้าง เพราะว่าเรากรีดเนี่ยเรากรีดในมีดต่อไปต่อไปต่อไปลงมาเรื่อยเนี่ย เราจะมากรีดถูกนี่แหละถูกขี้ยางเดิมเนี่ยถึงทีนี้มันทำให้มีดทื่อมันทำให้มีดกรีดไม่เข้าถึงทีนี้ไปมีปัญหาอีกว่าขนาดใช้มีดแพงขนาดใช้มีดดียังกรีดไม่เข้าโอ้ทำไมเนาะถึงนี้แหละครับผมถ้าเราปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ทำให้ต้นมันสะอาดเวว สวย มันก็สามารถกรีดได้แบบยาวนานครับผม โอเค อย่าลืมกลับไปดูคลิปเดิมด้วยนะครับผมที่ Hnum thongdang ว่า เรื่องมีดกรีดยาง องศาครองมีด แล้วเอาไปปรับเปลี่ยนวิธีการใช้กันแล้ว ต้นยางก็จะเกิดการสวยเคยเห็นว่ากรีดสวยต้นยางก็สวยเขาจะชมเราได้ครับผมแต่ถ้าว่ายางเลอะเทอะลิทิ แม้นว่าเรากรีดสวยมันก็ไม่สวย โอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือบรรยากาศเลย